คนล้านนาของเฮานับถือพระพุทธศาสนามาแต่โบราณโบราณ และก็อาศัยพิธีกรรมในทางพระพุทธศาสนานั้นเป็นเครื่อง ปลอบประโลมจิตใจ เพื่อให้เกิดมีกำลังอกกำลังใจในการที่จะทำคุณงามความดียิ่งยิ่งขึ้นไป พิธีกรรมในพุทธศาสนาล้านนานั้นก็มีหลายอย่าง อย่างนิ่งที่นับถือกันโดยทั่วไปก็คือพิธีถอน การถอนนี้ก็คือการจะถอนในสิ่งอัปมงคลสิ่งที่บดีที่ล้านนาของเฮาเรียกว่าคืดจาอุบาทสิ่งที่บังเกิดฮื้อทำให้ชีวิตตกต่ำก็ดีทำให้กาบ่แม่นขายบ่มานก็ดีหรือ บ้านจองหอเรือน อยู่บ่ม่วนกินบ่ลำ ผิดเถียงกัน ก็ดีก็จะมีพิธีถอนเรียกว่าถอนบ้านถอนเฮือน และวัดวาอารามก็เช่นเดียวกันในเวลาใดวัดวาอาราม อยู่บ่ม่วนก็ดีหรือว่าได้ก่อสร้างห้างแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วขัวสิ่งอัปมงคลตกค้างก็ดีก็จะมีพิธีกรรมในการถอน เมื่อปีพุทธศักราช 2558 นั้นก็มีพิธีกรรมอันหนึ่งที่วัดอินทขิลก็คือพิธีถอนวิหาร ซึ่งวัดอินทขิลนั้นก็เป็นวัดล้างวัดเก่าแต่ มาหลายร้อยปี ทีนี้ก็ท่านเจ้าคุณพระธรรมเสนาบดีท่านได้มายกวัดล้างขึ้นเป็นวัดมีพระสงฆ์ก็มีการทำพิธีในการที่จะถอนวัดถอนวาถอนคืดถอนจาถอนสิ่งอัปมงคล นวดสร้างวิหารหลวง หลายคำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในวันที่ถอนนั้นก็มีพระสงฆ์องค์เจ้าหลายรูปอาตมาก็เป็นรูปหนึ่งที่ได้เข้าร่วมพิธีในการทำพิธีถอนวัดอินทขิลนั้น ก็มีป้อหนานไกรสอน ซึ่งเป็นลูกศิษย์ก็ได้มาทำการช่วยเหลือ ในขณะนั้นเมื่อถอนไปถึงทิศตะวันตกเฉียงเหนือก็ปรากฏว่า มีกระเบื้อง จากหลังคาวิหารซึ่งบ่มีลมพัดหรือว่าบ่มีสิ่งอันใดแต่ว่ากระเบื้องนั้นได้ตกลงมาเป็นที่น่าอัศจรรย์ ก็บอกป้อหนานว่าเก็บไว้อันนี้เป็นของเทวดาเอามามอบมาปั่นฮื้อ ป้อหนานก็ได้ เก็บกระเบื้องนั้นไว้มาได้หลายปี ก็มาอู้มาเล่าว่าก็มีเหตุการณ์อันเป็นสุภนิมิตอันดีบังเกิดขึ้นทำให้อยู่ดีสบายและมีคนนับหน้าถือตาทำกิจการงานอันใดก็เจริญป้อหนานก็เลยมีความคิดว่า อาจจะนำเอากระเบื้องอันซึ่งเทวดามอบปันให้นี้เอามาเป็นวัตถุมงคลก็ได้สร้าง ยังพระเครื่องซึ่งเป็นวัตถุ ที่ สำหรับที่จะ คือบังเกิดเป็นสิริมงคลกับผู้ที่มีความเชื่อความศรัทธา การที่เฮา จะนับถือสิ่งใดให้มันเกิดความศักดิ์สิทธิ์นั้นมันเกิดจากการที่มีศรัทธา ถ้าคนเฮาถ้าบ่มีศรัทธา แม้จะหันพระพุทธรูปก็ดีพระธาตุเจดีย์ก็ดีเมื่อบ่มีศรัทธาเฮาก็บ่เคารพนับถือและก็สิ่งนั้นก็บ่บันดลให้ เฮาได้รับความสำเร็จแต่ถ้าหากเวลาใดเฮามีความศรัทธา ความเชื่อความเลื่อมใส บังเกิดขึ้นแล้ว เฮายกมือขึ้นไหว้ก็ดีหรือนำมาปูจาก็ดีก็จะเป็นสิ่งที่เป็นมงคลกับตนกับตัวยิ่งยิ่งขึ้นไปเพราะฉะนั้นป้อหนานก็เลยมีความคิดว่ากระเบื้องที่เทวดาเอาปงปันมอบให้นั้นเป็นวัตถุมงคลอันดี ก็อยากจะแปลงเป็นพระพุทธรูปก็นำมาปรึกษาหารือก็บอกว่าก็ดี เพื่อว่าคือคนที่เปิ้นมีจิตศรัทธา เลื่อมใส นำไปปูจาแล้วก็จะได้คุ้มครองป้องกัน ครอบครัวหรือว่า ส่งเสริมกิจการ การกระทำสิ่งใดทำมาค้าขายให้เจริญรุ่งเรืองส่งเสริมยศตำแหน่งหน้าที่การงานให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปเพราะนั้นก็อันนี้เป็นข้อมูลแห่งการที่ ป้อหนานได้สร้างอย่างองค์พระ ในครั้งนี้เป็นวัตถุมงคลสืบไป
สาธุสาธุสาธุ ขอกราบนอบน้อมท่านพระครู วัฒนคำนะครับพระครูอดุลศิลกิจเจ้าคณะตำบลหายานะครับ วันนี้พ่อนานก็ได้มาอู้เรื่องราวของปฏิหารล้านนานะครับในหัวข้อที่ว่า สวดถอนปฏิหารล้านนาวัดอินทขิลสะดือเมือง ท่านพระครูก็ได้อู้ไปแล้วเนาะ เมื่อปี 2558 เนี่ย ท่านพระครูเพิ่นได้ไปทำ ถอนวิหารล้านนาวัดอินทขิลสะดือเมือง นะ ตอนนั้นป้อหนานก็ได้เป๋นมัคคทายกแล้วนะครับ ตี้วัดอินทขิลสะดือเมือง พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเปิ้นสูตรถอนนะ มีสตวงเนาะ ห้าสตวง ตังก๋างนึ่งสตวง ตังแจ้งแจ้งก็เป๋นสี่ เป๋นห้าเนาะ แล้วแจ้งตะวันตกแจ้งเหนือเนี่ย ป้อหนานเอาสตวงไปวางปุ๊บ ก็มีกระเบื้องตกลงมา พัวะเลย ตกลงมาป้อหนานก็ได้ยกมือไหว้สา เก็บเอากระเบื้องนั้นไว้ ตอนนี้ป้อหนานเอามาแป๋งเป๋นพระเครื่องนะ มีแค่ 12 องค์นะ บ่มีกว่านี้ละ นักกว่านี้บ่มีละ มี 12 องค์ จะหื้อคนตี้มีบารมีมาปู๋จมปู๋จานะครับ อันนี้ก็ขอบอกหื้อกับจาวพื้นบ้านล้านนาผู้มีบารมีตังหลายนะครับ ป้อหนานจะอู้เถิงความฮู้สึกต๋อนตี้กระเบื้องตกลงมา ต๋อนตี้ท่านพระครูอดุลศิลกิจเปิ้นได้สวดได้ถอนวิหารเนี่ย มันมีความฮู้สึกว่าเหมือนกับแผ่นดินไหว ความฮู้สึกในใจ๋นะ แล้วมีฮู้สึกว่าในวิหารนะ มีคนค้นหาของอะหยังก็บ่ฮู้หลายอย่าง แล้วก็กระเบื้องนั้นก็ตกลงมาพัวะนะ ป้อหนานก็ได้เก็บไว้นะครับ อันนี้ก็เป๋นเรื่องดีตี้ป้อหนานได้ทำคลิปในวันนี้นะครับ วันนี้เป๋นวันดีนะครับ ต๋ำราวัดธาตุคำเป๋นวันฟ้าตี๋แสงเสร็จหกเน่อ วันตี้ 14 พฤศจิกายน 2565 ซึ่งเป๋นมื้อจันทร์วันดี เป๋นต๋ำราของวัดธาตุคำนะครับ เป๋นวันจันทร์ วันจันทร์มหาเสน่ห์ วันฟ้าตี๋แสงเสร็จหกนะครับ แล้วก็เป๋นวันท่านลุกตี้อื่น ท่านลุกตี้ไก๋มาสู่เนาะ แล้วก็ทำก๋านมงคลวันนี้จะได้พันเท่านะ อันนี้คือต๋ำราปฏิทินล้านนาวัดธาตุคำของท่านพระครูอดุลเจ้าศิลกิจ ซึ่งท่านพระครูเนี่ยเป๋นครูบาอาจ๋ารย์ของป้อหนานไกรสรนะครับ ป้อหนานไกรสรเกยมายกขันครู มาฮ่ำมาเฮียน มาอู้มาจ๋า สิ่งอันใดดีท่านพระครูเปิ้นก็ได้สั่งได้สอนเฮานะ วันนี้ก็ได้มาออกคลิปหื้อกับอินเทอร์เน็ต เฟซบุ๊ก ตังยูทูบ ก็ถ้าใผสนใจ๋ตังใดก็โทรมาหาป้อจ๋ารย์ป้อหนานเน่อ ก็ขอบคุณยินดีนะครับ กับทุกท่านทุกคน วันนี้ก็ขอยกมือ 10 นิ้วไหว้สาเน่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตังหลายปื้นบ้านล้านนา ขอไหว้สาท่านพระครูตวยนะครับ ตี้เคารพนับถือของป้อหนานไกรสรนาคานะครับ วันนี้ขอจบเพียงเต้าอี้นะครับ สาธุ สาธุ